การศึกษาเท่าเทียมพลัสที่ 3 นะคะก็คือ Learning Passport หรือเรียกง่ายๆว่าธนาคารหน่วยกิต เป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้เด็กไทยได้เรียนรู้ในหลากหลายสาขาวิชาแบบไม่ถูกตีกรอบ โดยนโยบายนี้นะคะสถาบันการศึกษาจะนำเนื้อหาวิชาไปใส่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ เมื่อคุณสอบผ่าน คุณก็สามารถที่จะสะสมหน่วยกิตเอาไว้ในธนาคารหน่วยกิตนี้ เมื่อเก็บหน่วยกิตครบตามที่ กระทรวงอุดมศึกษากำหนดนะคะก็จะมีการออกวุฒิการศึกษา ดังนั้นเรียนฟรีมีจริงเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาจะเกิดขึ้นจริงถ้าคุณเลือกพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยเราให้คุณค่ากับทุกคนค่ะ โดยเราต้องมีการที่เราจะให้คุณค่าเราต้องมีเครื่องมือที่ถูกต้องก่อนและพรรคภูมิใจไทยเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คนเหล่านี้ลุกขึ้นยืนและเป็นกำลังของชาติได้ต่อไปค่ะ
ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจไทย